เฮ้ยโอ้ใช้ฟันช่วยไหมครับเพื่อนโอ้โห
โตโน่โชว์นะครับช่วงโตโน่โชว์นะครับโอ้โห
เก่ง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 
นี่นะครับเจ้าโตโน่
เก่งเก่งเก่ง เออ
บ้ายอนะครับเรายุให้เขาปีนตรงๆนะครับ
อ่า นะครับ มันอยู่ใกล้คนบ้ายอมันก็เลยเป็นไปเหมือนกันซึมซับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHE Channel ของเรานะครับ วันนี้ ผมปินนะครับ มีภารกิจสำคัญนะครับท่านผู้ชมที่จะพาท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญนะครับทำบุญกับ สัตว์ป่านะครับ เอ๊ะมันจะทำบุญยังไงนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปร่วมทำบุญ กับผมนะครับ ก็คือ บอกก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ แล้วก็ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น อ่างเก็บน้ำ ชื่อดังนะครับ ในจังหวัดนครนายกนะครับ ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับ นะครับทัศนียภาพทางกล้องด้านขวานั้นท่านผู้ชมก็จะ สวยงามประมาณนี้นะครับ ก็คือ นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ที่มาเที่ยวที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือเนี่ยก็จะมาชมความสวยงามของอ่างเก็บน้ำนะครับ มาชมพระอาทิตย์ตกโดยที่หลายท่านยังไม่รู้ว่า ด้านในนะครับ ด้านหลังของอ่างเก็บน้ำห้วยปรือครับยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจครับ ก็คือ ที่นี่ครับท่านผู้ชม ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกนะครับ ศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่ รวบรวมสัตว์ป่านะครับ ที่เขาถูก นำมา ขายแบบผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็เมื่อตำรวจเนี่ยได้ตรวจจับยึดไว้นะครับ แล้วก็จะถูกนำมาเลี้ยงที่ศูนย์นี้นะครับ จนกว่าเขาจะจบชีวิตไปนะครับ ก็คือสัตว์ป่าพวกนี้เขาจะไม่สามารถ กลับคืนสู่ผืนป่าได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะ หากินไม่เป็นแล้วนะครับ ก็คือโดนโดนจับ ตามคดีมานะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตเขาน่าสงสารมากครับ แล้วก็ข้างใน ศูนย์นี้ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราประชาชนคนทั่วไปอีกมากมายนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำบุญยังไง แล้วก็ ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกเนี่ยเขามีความต้องการ อะไรบ้างนะครับ จาก พวกเรานะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นเพื่อนผมเองนั่นก็คือเจ๊อิ๋วนะครับ เจ๊อิ๋วเป็น มาเฟียคลองสิบห้านะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นสายบุญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะ พาเจ๊อิ๋วเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามันมีอะไรแล้วก็เราจะช่วยเหลือ อะไรได้บ้างโอเคไหมเจ๊อิ๋ว ไปกันครับ เดี๋ยว จากจากตรงนี้นะครับ จากสันอ่างห้วยปือนะครับ เราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ตามทางนี้เลยนะครับ น่าจะประมาณสักหนึ่งกิโลครับ แล้วก็เดี๋ยว เข้าไปก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเป็นประตูกั้นนะครับ เราก็ไปลงชื่อตรงนั้นไว้นิดนึงนะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ แล้วก็เข้าไปด้านในได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวตามผมไปครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมอ พอเข้ามาได้สักประมาณหกร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี ตรงบริเวณยามรักษาการตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลงจากรถมาแล้วก็เซ็นชื่อ ไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าเราได้เข้าไปทำกิจกรรมในนี้นะครับ ในช่วงโควิดแบบนี้ก็จะต้อง มีการ ลงชื่อไว้หน่อยนะครับ ว่ามีนักท่องเที่ยว คนไหนบ้างมาในวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มาลงชื่อตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ ของที่เราเอามาบริจาคที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกนะครับ ก็ จะเป็น น้ำดื่มสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เป็นโครงไก่สำหรับสัตว์ นะครับ
เดี๋ยวจะตั้งท้ายรูปตรงนั้น
ได้ครับได้ครับ ให้ท่านผู้ชมดู นี่นะโครงไก่ หนึ่งร้อยห้าสิบโลครับท่านผู้ชม อย่างที่บอกครับวันนี้เรามาบริจาค นะครับโครงไก่นะครับให้สัตว์นะครับ ก็สัตว์ที่โครงไก่ก็จะมีพวก เสือนะครับ แล้วก็ สุนัขจิ้งจอกนะครับ ก็ เอามาหนึ่งร้อยห้าสิบโลครับท่านผู้ชม ไม่ใช่กำลังของผมอย่างเดียวนะครับ มี เพื่อนๆของผมอีกหลายคนนะครับที่ อยากทำบุญนะครับ เห็นความสำคัญกับการช่วยเหลือสัตว์ตรงนี้แล้วช่วยบริจาคมานะครับ แล้วก็ส่วนน้ำดื่มนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นน้ำดื่มสำหรับพี่ๆพนักงานนะครับ ที่ ศูนย์นี้ก็ทำงานหนักมากนะครับทำงานหนักกันทุกคนนะครับ เจ๊อิ๋วนะครับ เจ๊อิ๋วก็ถนัดในการ ยกต้นไม้
ใช้แรงงาน
ท่านผู้ชมครับ อันนี้พี่ๆก็กำลัง ขนย้ายนะครับ โครงไก่นะครับจากรถของเรานะครับ ขึ้นรถที่เจ้าหน้าที่เพื่อ เอาไปจัดเก็บไว้นะครับ ที่ตู้แช่นะครับ ที่เห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นอาหารสุนัขด้วยนะครับ อาหารสุนัขก็ จำเป็นนะครับสำหรับที่นี่ก็คือ อ่า ทางเจ้าหน้าที่จะนำอาหารสุนัขนะครับไป หุงรวมกับข้าวสวยนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนไปให้หมีควายกินครับท่านผู้ชมก็จะมีหมีควายมีลิงนะครับที่ต้อง ต้องกินอาหารสุนัขนะครับเป็นตัวเสริม สารอาหารให้เขานะครับ ก็อาหารสุนัขก็จำเป็นแล้วก็ขาดแคลนนะครับที่นี่ ครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับเจ๊อิ๋วนะครับ มาอยู่กับ พี่นะครับเป็นพี่ทวีปที่เป็นหัวหน้าศูนย์ที่นี่นะครับแล้วก็พี่พิชัยที่เป็นรองหัวหน้าศูนย์นะครับเดี๋ยวเรา จะมาสอบถามถึงที่มาที่ไปของศูนย์นี้นะครับแล้วก็ภาระหน้าที่ ของศูนย์นี้ทำอะไรกันบ้างแล้วก็ พูดถึง สัตว์ที่อยู่ในศูนย์นี้นะครับว่าที่มาที่ไปเขาเป็นยังไงในเบื้องต้นนะครับ
นี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ปีห้าห้าครับ
ครับครับวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งศูนย์ก็คือเพื่อปรับปรุงงานด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
ภารกิจหลักๆของที่นี่นะครับก็
ครับ
รับสัตว์ เคลื่อนย้ายสัตว์กักโรคตรวจสุขภาพรักษาโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าของกลาง สัตว์ป่าบาดเจ็บ สัตว์ป่าพลัดหลง สัตว์ป่าที่ถูกทอดทิ้งสัตว์ป่าที่ประชาชนนำมามอบให้กับทางราชการนะครับเมื่อฟื้นฟูพวกเขาเหล่านี้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้วนะครับ บางชนิดที่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้เราก็จะปล่อย สำหรับบางชนิดที่ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ไม่ว่าจะมีทางด้านพันธุกรรมพฤติกรรมความพิการหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยปัจจัยเหล่านี้ที่ไม่สามารถปล่อยพวกเขาเหล่านี้คืนธรรมชาติได้เราก็จะดูแลเขาไปจนหมดอายุขัย นะครับ
ก็คือเขาก็เราเลี้ยงเขา จนเขาเสียชีวิตที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
คือสัตว์สัตว์พวกนี้ในกรณีที่เราเราตรวจยึดมาที่เป็นสัตว์ผิดกฎหมายก็คือเหมือนเขาก็เป็นทรัพย์สินของทางราชการใช่ไหมครับที่เราต้องเก็บรักษาไว้ แล้วก็เลี้ยงดูเขาอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะไม่เหมือนภารกิจก็จะไม่เหมือนกับ ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าที่ที่ที่เขาจะเลี้ยงสัตว์เพื่อขยายพันธุ์เพื่ออนุรักษ์นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็จะเป็น พิเศษเลยก็คือรับเคสพวกนี้ ใช่ไหมครับแล้วนอกนอกจากนี้ยังมีพวกสัตว์ที่
ครับ
ที่หลงออกมาสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนอะไรพวกนี้ก็ เราก็รับจัดการด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็คือท่านผู้ชมที่นี่จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับก็คือกรณี มีการแจ้งมาจากชาวบ้านนะครับบริเวณรอบๆอุทยานหรือตรงที่ไหนก็ได้นะครับในพื้นที่รับผิดชอบของเรา ว่ามีสัตว์ป่านะครับหรือสัตว์ อื่นๆที่ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ ก็สามารถโทรมาแจ้งสายด่วนที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีทีมเคลื่อนที่เร็วนะครับ ในการออกไประงับเหตุนะครับ <laughs> ต้องต้องไปดูก่อนว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มีปืนยิงยาสลบมีอะไรนะครับ เพื่อจับสัตว์เหล่านั้นมาปรับทัศนคติที่นี่นะฮะนะครับ ก็เหล่านี้ก็เป็นภารกิจที่หนักหนาพอสมควรนะครับ ทีนี้สัตว์สัตว์ที่นี่ตอนนี้ครับ มีมีมีสัตว์ประเภทอะไรบ้างครับที่
สัตว์ที่นี่ก็จะมีแบ่งเป็นสี่กลุ่ม
ครับ
นะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นสัตว์ให้นมก็จะมีเสือโคร่งอยู่เจ็ดตัวนะครับเสือโคร่งเจ็ดตัวเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์เบงกอลอยู่หกตัวนะครับพันธุ์อินโดจีนอยู่ตัวหนึ่งนะครับพันธุ์เบงกอลนี่เป็นเสือทางด้านบังคลาเทศปากีเนปาลนี้ครับ
ครับ ครับ
เป็นเสือของกลางนะครับที่ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ครับ
แล้วก็มีอินอินโดไชน่าตัวหนึ่ง
อินโดจีนคือเป็นพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ที่รับมาจากเขาพระสน
อินโดจีน อืม
เสือพ่อแม่พันธุ์คือเป็นเสือบ้านเรา
อ๋ออยู่อยู่อยู่มีตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
น้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบ
อ๋อน้องเจี๊ยบ
คือลักษณะแตกต่างกันตรงที่ลายลาย
ครับ
ลายของอินโดจีนจะเล็กกว่าของพันธุ์เบงกอลครับและลักษณะตัวก็จะเล็กกว่า
ท่านผู้ชมครับ ที่เราพูดถึงน้องเจี๊ยบนี่ไม่ใช่คนนะครับ <laughs> น้องเจี๊ยบคือเสือพันธุ์เสือแม่พันธุ์พันธุ์อินโดอินโดจีนอินโดไชน่าคือเสือบ้านเราเนี่ยแหละ
เสือพ่อแม่พันธุ์ เสือบ้านเรา
เป็นสายพันธุ์บ้านเรานะครับแล้วก็ที่ที่เป็นของกลางก็จะเป็นเสือเบงกอล
ถิ่นเรา
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นเป็นเสือแถวอินเดียเนปาลแถวนั้นนะครับ
ครับ
เนื้อที่กว้างไหมครับที่ที่ศูนย์เรา
มันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่
ที่ขอใช้จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อืมก็คือที่เขตอุทยานเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่ที่นี่นะครับ ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกท่านผู้ชมมาจังหวัดนครนายกทุกทุกท่านผมเชื่อว่าจะต้องมาดูพระอาทิตย์ตกที่อ่างห้วยปือนะครับ แต่ว่าน้อยคนที่จะรู้ว่าหลังอ่างเก็บน้ำนะครับ มีศูนย์แห่งนี้อยู่นะครับ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมสัตว์ได้ด้วยนะครับ ไม่ไม่เชิงเป็นสวนสัตว์นะครับ แต่ว่าเรา
การเรียนรู้
อ่าเข้ามาเพื่อการเรียนรู้นะครับ
สัตว์ป่า
ชีวิตสัตว์แล้วก็ทราบประวัติความเป็นมาของพวกเขาแต่ละตัวน่าสงสารมากนะครับ แล้วก็ที่ผมเคยมาเห็นมีลิงอยู่ฝูงใหญ่เหมือนเมืองขีดขินเลยท่านผู้ชมนะครับกี่กี่ตัวนะครับพี่พี่ชายลิง
ถึงประมาณตอนเอ่อนาทีนี้ประมาณหกร้อย
หกร้อยตัวท่านผู้ชม
ร้อย นี่อาณาจักรใช่ไหมคะ
อาณาจักร
อาณาจักรเลย
หกร้อยตัว
ใช้ชื่ออาณาจักรได้เลย
อืมใช้คำว่าอาณาจักรได้เลย
ครับ วันนี้ก็พาแม่ลิงมานะครับเดี๋ยวจะ
ไม่ใช่ค่ะ
พาจะพาไปชม ก็เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ก็อาจจะรบกวนพี่พี่ชัยนะครับ พาเราไปเยี่ยมชมสัตว์นะครับ แต่ละตัวตัวไฮไลท์ไฮไลท์ที่อยู่ในศูนย์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ รบกวนพี่ชัยเล่าประวัติความเป็นมาของแต่ละตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะพูดคุยไปถึงเรื่องของ อ่า สภาพ อ่า การบริหารจัดการของที่นี่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เหลือสิ่งที่ขาดของที่นี่ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ประชาชนคนธรรมดาอย่างเรานะครับ หรือนักท่องเที่ยวเนี่ย เมื่อเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือ อะไรในศูนย์แห่งนี้ได้บ้างนะครับ เพราะว่าสัตว์เยอะจริงๆครับ แล้วก็บุคลากรก็ มีแบบพอดีพอดีนะครับ แล้วก็นี่ยังไม่รวมถึงเคสที่ต้องออกไปตรงนู้นตรงนี้เวลาสายด่วนอีกนะครับ ก็มีภาระหน้าที่มากมายที่หนักหน่วงพอสมควรนะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมตามผมไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีช่วงให้อาหารสัตว์กี่โมงนะครับพี่
น่าจะประมาณบ่ายโมงครับ
บ่ายโมงครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่ายโมงตามผมไปดูด้วยว่าสัตว์ที่นี่กินอยู่กันยังไงนะครับ เสือกินอะไร หมีควายกินอะไรนะครับ แล้วก็มีสัตว์ต่างๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวตามไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอบคุณพี่ๆนะครับ พี่ทวีพี่พี่ชัยมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ช่วงถัดไปพี่พี่ชัยก็จะพาเราทัวร์รอบๆศูนย์ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม อยู่กับ เจ๊อิ๋วนะครับ แล้วก็พี่พี่ชัยนะครับ เดี๋ยวพี่พี่ชัยจะ พาเราไปเยี่ยมชม สัตว์ที่อยู่ในศูนย์นี้นะครับ แล้วก็ พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ แต่ละตัวนะครับ ว่าไปไงมายังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่พี่ชัย
ไปเราไปดูตัวหน้ากันก่อนครับ
ตัวหน้าครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับ ตามมาเลยครับ พี่ชัยนำเลยครับพี่ ตัวนาคนะครับ ผมผมบอกเจ๊อิ๋วไปแล้วนะครับว่า พรุ่งนี้เขาไม่อยู่ครับเพราะว่าวันนี้เป็นนาคพรุ่งนี้เป็นพระนะ พรุ่งนี้เข้าโบสถ์แล้ว
ไม่ได้ใส่ซองมาด้วย
ตัวนาคนี่คือ ของกลางเหมือนกันใช่ไหมครับพี่พิชัย
เป็น ครับเป็นใช่ครับเป็นของกลางเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม ที่เห็นในกล้องขวานะครับ
เออเขามีลูกด้วยอ่ะ
กัดกันนะครับ อันนี้พี่พิชัยบอกว่าเพิ่งตกลูกออกมา ใช่ไหมครับ
นี่ด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้ มีตัวเล็กๆอยู่ใน ที่เราทำกันกันแดดไว้ให้มีตัวเล็กครับคลอดเมื่อวานครับ
ตัวนิดเดียวเองสีขาว
ครับสีขาวๆนะครับท่านผู้ชมกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดมากนะครับ ก็คืออยู่ใน ในในใน กล่องเนี้ยครับ ที่คว่ำอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้แม่ค่อนข้าง หวงลูกนะครับ ก็จะ หงุดหงิดก้าวร้าวนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นของกลางก็คือ คนลักลอบเอามาเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วก็
มีการไปตรวจยึด
ตรวจยึดมาได้
ครับแล้วก็เอามาเก็บรักษาไว้ที่นี่ในระหว่างคดี
ครับ
นะครับจนกว่าคดีจะสิ้นสุดครับ
แล้วถ้าสิ้นสุดแล้วยังไงครับ
สิ้นสุดก็มีอันหนึ่งก็เป็น อยู่ที่คดีนะครับ ถ้าชนะก็เป็นตกเป็นของกลาง เป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
ครับ
ถ้า ท่านผู้ต้องหาเขาชนะก็จะคืนเขาไป
คืนเขาไป
ครับ ตามคำสั่งศาลครับ
อืม นะครับอันนี้ก็มีอยู่หลายบ่อนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ครับ ตอนนี้ต้นหน้าก็มีอยู่สี่บ่อนะครับ
สี่บ่อครับ
สี่บ่อ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียง
ครับ บางทีเราก็ไม่รู้
เสียงสัตว์
บางทีมันเป็นเหมือนท้องมาตอนที่ติดมาแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือคนนี้ใครเป็นพ่อ
ใช่ ครับ
โอ้อุ้มลูกอยู่นะน่ารักอยู่เมื่อกี้
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมอันนี้ อีกบ่อหนึ่งนะครับ อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับท่านผู้ชมว่ายน้ำมานี่นะฮะ
ฮัลโหล
อย่างพลิ้วครับท่านผู้ชม
อืมสวัสดีหรือยังคะสวัสดีก่อนเลย
น่ารักมากนะครับ อันนี้คดีเดียวกันไหมครับพี่พี่ชัย
คนละคดีครับ บางทีบางคดีก็ตัวเดียว บางคดีก็สองตัวครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาจัดแบ่งว่าตัวไหนอยู่ด้วยกันได้
อืม
บางตัวนี่คือไม่ไม่ถูกกัน
อ๋อ
ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
โดยการเอามาตั้งเทียบก่อน ว่าเขามีอาการต้อนรับกันไหม
อืม
บางทีถ้ามีอาการเหมือนเอ่อ
น่ารักมากครับ
จ้องจะกัดกันเนี่ย เราก็เปลี่ยนไปอยู่กรงอื่น อยู่กับคู่อื่น เพราะว่าตัวบ่อเรามีจำกัดนะครับ
ค่ะ
พี่พี่ชัยก็เป็นเหมือน พ่อของเหล่าสัตว์ที่นี่นะครับ
พ่อแม่ พ่อแม่
ก็ ที่นี่ ทุกคนจะเรียกพี่ชัยว่าป๋านะครับ
ครับอืม
เป็นคำเรียกที่แสดงถึงความเมตตากรุณาแล้วก็ ความสุดยอดของที่นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดู เสือกัน
ค่ะ
โอเคครับไปดูเสือครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเห็นว่า เสือที่นี่นะครับ
อืม
ตัวใหญ่ขนาดไหนครับท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ หน้ากรงเสือแล้วครับ นะครับ เสือนี่ก็เป็นเสือของกลางที่ตรวจยึดมาได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เสือที่นี่นะครับจะมีชื่อทุกตัวนะครับอย่างตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่พี่ชัย
มีชื่อทุกตัว องค์แรกตัวนี้คือน้องเจี๊ยบครับ
น้องเจี๊ยบเป็นเสือสายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
นี่เป็นสายพันธุ์อินโดไชน่าของเรา
ก็คือเสือบ้านเราเนี่ยแหละ
เสือบ้านเราถิ่นเราเนี่ยครับ
อืม
ก็คือ อย่างที่หัวหน้าบอกว่ามันจะมีลาย ค่อนข้างเล็กกว่า
ครับ
ดูลายข้างตัวนะครับ
อันนี้คือเขาขู่ผมนะครับ
ครับ
ก็คือเขาไม่คุ้นนะครับ
ครับไม่คุ้นเขาทักทายเจี๊ยบเพศเมียครับ
เขาไม่คุ้น
มี อีกตัวหนึ่ง ชื่อทองแดงอยู่ข้างๆกัน ครับ ทองแดง
ทองแดงครับเดี๋ยวพี่พิชัย
ทองแดงครับ
จะเรียกทองแดงออกมานะครับ แล้วก็จะให้เจ๊อิ๋ว shake hand กับทองแดงนะครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงทองแดงครับ หลับหรือตื่นเนี่ย ฮะ หลับหรือตื่น โอ้ทำหน้าเงียบเดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นจะเห็นเขาหันหน้าไปทางโน้นครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าพี่พิชัยนะครับเข้าไปประชิดติดกรงได้นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวทั่วไปอย่าเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เขาไม่คุ้นกับเรานะครับ
เอาแล้วทำไมเรียกไม่ลุก มามาถ้าลุกมาเดี๋ยวจะให้รางวัล
โอ้อ่า
ถ้าลุกมาจะให้รางวัล
ทองแดงเป็นเบงกอลใช่ไหมครับ
เบ่งบึกออกครับ เอาไหมนี่เอาไหม
อ้าวโอ้ยพอเห็นหยิบหญ้ามา
มาแล้วครับโอ้ขาเขาเจ็บแล้วครับพี่
ใช่
เลย
ขาหน้าซ้าย
นี่คือคุณทองแดงนะครับขาเจ็บนะครับท่านผู้ชม
ไม่ค่อยแข็ง
ขาหน้าซ้ายเจ็บแล้วก็อันนี้พี่พิชัยเอาหญ้ามาให้กินนะครับ เขากินหญ้าเหมือนแมวเลยท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือเวลา
แมวใหญ่
เขากินไปเพื่อปรับสภาวะในกระเพาะเขาเนาะ
อือหือ ลุกเลยแสดงว่าชอบกินมากเลยค่ะ
ชอบมาก
เรียกไม่ลุกนะแต่พอไปหยิบหญ้าปุ๊บลุกทันทีเลย
กินหญ้ามาใช่ครับ
ยาเนี่ยกันเสือขี้เกียจได้
อ๋อ
เมื่อเมื่อกี้ขี้เกียจนอนไม่ทักไม่ทายกัน
ค่ะ
แต่พอหยิบหญ้าเนี่ยเห็นไหมครับ
หยิบหญ้าปุ๊บลุกเลยค่ะลุกเลยเมื่อกี้นี้เห็นว่า
ครับถ้า ใครถ้าที่บ้านมีมีคนขี้เกียจใช้หญ้าได้นะครับ
ลุกเลย <laughs>
หิวกลับไปกินหญ้าซะนะ
โอ้ย
<laughs> ขอไหมเอาให้หมดเลยเอาให้หมดอ่าอ่า
ก็ดีใจ
วันนี้ใจดีให้หมดอืม
ได้ย่าดีใจมากเลย
หายหายขี้เกียจแล้ว
ท่านผู้ชม ดู
<laughs> ครับ
พี่พิชัยนะครับคุ้นเคยกับสัตว์ทุกตัวที่นี่นะครับแล้วก็
อืม อืม
เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยครับแต่จริงๆเขาเป็นสัตว์ป่าเนาะ
อืม ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็จริงๆเขาไม่ควรจะต้องมาอยู่ที่นี่นะครับ
อ่ะสักครู่
ตัวเบ้อเร่อเลยโอเคครับ
นะฮะ เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงได้กินอาหาร
เดี๋ยวเรา จะได้เห็นเสือกินอาหารด้วยนะครับท่านผู้ชม
มามาดูหมีกัน ตอนนี้มีหมี
อันนี้ หมีใช่ไหมครับพี่ชัย
ครับตอนนี้หมีเป็นหมีควายครับตำแหน่งนี้ ตัวนี้ เป็นหมีควายอายุเขาตอนนี้ประมาณยี่สิบปี
โอ้โห
ยี่สิบปีนะครับเนื่องจากที่วัดแห่งหนึ่งเขาเลี้ยงไว้
อ๋ออันนี้มาจากวัด
อืม
พออายุมากเสร็จแล้วเริ่มไม่ค่อยจะแข็งแรง
ค่ะ
ก็เลยว่าจะส่งให้ศูนย์เก่ามานะครับมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
นะครับก็เลยเอามาพักไว้ที่นี่ เพราะว่าถ้าจะเกิดเข้าไปศูนย์หมีใหญ่ๆมันจะกลายเป็นเหมือนเขายัง ไม่แข็งแรงพอ เป็นเหมือนอายุมากอ่ะ
อยู่ร่วมกันไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุข
ใช่ใช่ ใช่มีความสุข
อืม
ก็เลยไม่อยู่
ดูก็ น่าสงสารครับท่านผู้ชม
เป็นเป็นเพศเมียนะครับเป็นเพศเมีย
อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้ว
ปกติหมีนี่อายุไข
อายุไข่นี่เขาก็เยอะเป็นยี่สิบปีเหมือนกันครับ
อันนี้ก็แสดงว่าแก่แล้วแหละแก่แล้ว
อ่าอายุมากแก่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือหมีหลับ
<laughs> นี่ครับท่านผู้ชม
มีหลับแต่แต่แต่มีพิรุษนะครับจมูกฟุตฟิตฟุตฟิต
อ๋อ
ชื่อโตร่าอ้าวตื่นแล้วชื่อโตร่า
ก็คือได้ ฉันได้กินเธอแล้วล่ะ
ได้กลิ่นแปลกๆใช่ไหม
นะครับ ชื่อโตร่าอันนี้คือหมีของอ่าจังหวัดนครนายกเราเอง ตอนที่ศูนย์ตั้งใหม่ๆเนี่ยก็ ทางวัดที่เลี้ยงไว้
ค่ะ
นะครับ
ชื่อโตล่าครับท่านผู้ชมโตล่า
ได้มอบมาให้ มอบให้ศูนย์เราเลี้ยง
ค่ะ
ตอนที่เอามาอายุแปดปีตอนนี้ศูนย์เราอายุสิบปีนี่ก็
สิบแปด
สิบ ใกล้เคียงกับเวลานั้น ก็เนี่ยก็คือกลุ่มหมีที่อายุสิบกว่าปี
ค่ะ
ยี่สิบปีแต่เนื่องจากมาอยู่ที่นี่ นะครับ ด้วยการดูแล
ก็ก็ดู
ของเจ้าหน้าที่
สดใสนะคะยังดู
สดใจฟิตครับ
ดูผมสวยดูสุขภาพดี
ก็เลยแต่จริงๆแล้วตอนเช้าน่าจะพาพาวิ่งนะครับดูแล้วตามหุ่น
ค่ะ
สนใจไหมโตล่าตื่นพรุ่งนี้เช้า
สนใจบอกว่าวิ่งแล้วไปเลยได้ไหม
ไปเดินตลาดนัดไหมลูก
ไปตลาดนัดได้ไหม ไม่ได้นะครับอันนี้คือหมีตัวที่สองนะครับ
โตล่าครับ โตล่าน่ารักมากครับ
เราเราไปดูหมีตัวที่สามนะครับ หมีตัวที่สาม
โตล่าไปก่อนนะ
ตัวที่สาม
ไม่สนใจผมเลยครับโตล่าครับ
ครับ
อันนี้คือไฮไลท์เราครับ
คนนี้อ๋อไม่ใช่คนนี้หมีตัวนี้ครับหมีตัวนี้ ชื่อโตโน่นะครับก็เป็นขวัญใจหลายๆท่านที่เคยมาที่
โตโน
โต่โน่
ศูนย์ นะครับเป็นหมีควาย นะครับ
โตโน่จะขอมืออีกแล้ว
นี่นี่ เป็นเป็นหมีนะครับไม่ใช่ลิงครับครับหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีครับ
<laughs> หมีใช่ไหมหมีใช่ไหม
อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับ เขาก็มาอยู่กับเรา
โตโน่ครับท่านผู้ชม
ได้สามปีละ
สามปี
มาตั้งแต่ตัวกระเปียกอันนี้คือหมีอายุ ประมาณสามปีกว่าหรือสี่ปีที่เห็นเนี่ย
จับผมดี
ครับครับหวัดดีลูกหวัดดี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  นะครับ
น่ารักมากครับท่านผู้ชมโตโน่ครับ
ด้วย เขามาอยู่กับเราเสร็จแล้วตอนเล็กๆเนี่ยที่นี่ก็ป้อนนมป้อนขนม
อ๋อค่ะ
มีคนดูแล กลับกลายเป็นเขาจะคุ้น
กับคน
กับคน
อ๋อ
แต่ด้วย ร่างกายเขาได้ถูกพัฒนา มาไซส์ขนาดนี้
ค่ะ
เวลาจะ คุยกันกอดไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
เอาไปนอนเอาไปกินนมไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ก็ต้อง ทำไงครับ ต้องมามีที่อยู่ใหม่ นะครับแต่ที่ น่าสงสารก็คือเนี่ยครับคือยังอยากเล่น
ค่ะ
อืม
มาเห็นแล้วยังอยากทักทาย
ครับ
นะครับก็เป็นหลายๆท่านที่มาที่นี่ก็ติดใจโตโน่
ตัวนี้ตัวนี้ประวัติเขามายังไงครับพี่พิชัย
ครับ ก็เป็นเนื่องจากไฟป่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง
ครับ
นะครับ พอเป็นไฟป่าเสร็จแล้วก็เหมือนอ่า ไม่แน่ว่าทั้งแม่ทั้งลูกหรือพี่น้องที่มาด้วยกัน อาจจะไปไหนไม่รู้และเขาเป็นตัวเดียวที่เจ้าหน้าที่ของน้ำตกนางรอง เขาเห็น วิ่งมาหาเขา แล้วก็รีบเอามาให้เราดูแลตั้งแต่ตัวเล็กนะครับ
วิ่งมาหาคนช่วยว่างั้น
ใช้หาคนช่วย
ว่าวิ่งมาหาคนช่วย
ซึ่งปกติลิงถ้าไอหมีถ้าเป็นวัยเนี้ย ก็ต้องมีแม่เป็นเป็นผู้ดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากไม่เห็นแม่
อืม
ก็เลยเจ้าหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายกของเรานี่แหละ
ค่ะ
นะครับก็เลี้ยงเข้ามาแต่เล็ก
ค่ะ
ก็เลยพอโตวัยโตขึ้นอายุประมาณห้าหกเดือน ก็ต้องรีบเอามาไว้กรงเนื่องจาก
ตัวใหญ่
เราเล่น กันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเข้าใจนะครับเข้าใจนะโอเค
แล้ว
ก็ยังอยากชวนเล่นอยู่
ค่ะอยากเล่น
ครับยังอยากเล่นอยู่ ก็นี่ก็คืออ่า หมีที่มาอยู่ในพื้นที่ที่เราดูแลอยู่พอคุ้นเคย ก็สีสันก็คือเขาเป็นหมีน่ารัก
ค่ะ
ครับคือกินง่ายนอนง่ายและตัวโต
อือฮึ
แต่ความเป็นจริง วัตถุประสงค์ของกรมอุทยานนะ เราอยากให้สัตว์ทุกตัวได้กลับคืนสู่ธรรมชาติไปสู่ป่า
ค่ะ
ไปไหมเออ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ใช้ฟันช่วยไม่ใช่เพื่อนโอ้โห
โตโน่โชว์นะครับช่วงโตโน่โชว์นะครับโอ้โห
เก่ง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 
นี่นะครับเจ้าโตโน่
เก่งเก่งเก่ง เออ
บ้ายอนะครับเรายุให้เขาปีน
อ่า นะครับ
กรงนะครับ
มันอยู่ใกล้คนบ้ายอมันก็เลยเป็นไปเหมือนกันซึมซับ อ่ะ ก็โอเคแล้วไง
โชว์โชว์ครับโชว์
โอเคแล้ว
ฉันกลัวเธอจะหล่นลงมาโตโน่
ครับตอนนี้เดี๋ยวแสดงสาธิตหมีตกสิครับ ตับ ลองดูไหม
เลยนะ
เออแบบตับเนี่ยเป็นไหม เป็นป่ะ
หนูจะหล่นนะหนูจะหล่น
เออ
เฮ้ยหมีหรือลิงเนี่ยฮะ
โอ้โห
โอ้โหคล่องแคล่วคล่องแคล่วโอ้โหโอ้โห
หมีหรือลิง
สงสัยจะเอามาผิดกองแล้วเนี่ยต้องลิงแน่ๆเลย
โอ้โห คล่องแคล่วคล่องแคล่ว คล่องแคล่วคล่องแคล่วโอ้โหใช้ได้เลย
อื้อหือโชว์สุดอะสุดพลังเลย
อืม อ่ะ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 เอาเอาเอาลงมา เอาต่อไปจะสาธิต หมีตก ตับ
มันเคยตกไหมพี่
ไม่เคย ก็ถึงบางครั้งช่วงเนี้ย จะไม่ค่อยกล้าขึ้น
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพอเหยียบไปมันเหมือนอย่างน้ำหนักตัวเองอะ
ครับ
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ที่เห็นก็คือเอาฟัน
ช่วย
งับกรงช่วยเพื่อดึงตัวเองขึ้นไป
อืม อืม
และลงไงอะทีนี้ ลงไง
หาอยู่หาอยู่หาทางอยู่
อ่ะ โอ้โหไหนๆขึ้นไปแล้วอ่าเอาให้คุ้มโอ
นั่นน่ะนั่น้น่ะ
ยโอ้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 ลงได้แล้วโอ้โหเก่ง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 
โดด
สุดยอดจ้าโตโน่จ๋าโชว์ได้กี่รอบคะเนี่ย
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม เอาเอาหายใจทีที
อ๋อทีที
โอ้เออโอ้ ทีหลังอย่าบ้ายองี้นะ
โตโน่น่ารักมากครับ
เอาพอสมควร
งุนงานเพลงพลาดแล้วนะครับ
อาการเสือหิว
โมหิวฮะ น่ากลัว น่ากลัวมาก